ให้หลงดูนะ
อ่ากูดูดนะ
อ่ะ
อ่า
แป๊บเดียวนะ
เอาเอาเอาหน้าสิหน้าสิ
ไม่ไม่ไม่มีแป๊บเดียว
ฮะ
กูขอดูด เออ
อ่าดูเรื่องเลยไปเลยก่อนไหมนะ
ไอ้เหี้ยจบไปมาเอ้ย
อ่ะ เออพูดตั้งนาน
ไอ้เหี้ยจริงด้วย
พร้อมแล้ว เออเหี้ยเอ้า
โอ้ทำไมนักเลงไอ้ชิบหาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโมมึงอย่างนี้
โหมมันตุ๊ดว่ะ
เหี้ยตกมา
ไม่กล้าเลยอ่ะ
เออโอ้โหออกแรงให้ตัวของขวดเลยนะมึง
เออ
กูเหนื่อยเนี่ยกูเหนื่อยเนี่ย
<laughs> อ่ะโมโมดูดมั่งดิ
หน้าสิหน้าสิ หน้าสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
สายเมาเลยเยอะ
อะไร
สาแดกกลางงาน
เฮ้ย
ให้ป่านไปบอกเจ๊เก๋ได้เล่าปลอมมาว่าทำไมโมสั่งสั่งเร็วจังเลย
บ้านของแก้วไป แก้ว
ทำไมโมสั่งเร็วจังเลย
พี่อยู่เนี่ยโอ้โหดูดิโอ้โหมาถึงก็จะเอาจะเอาอ่ะ
<laughs>
ดูดิ ถลกขนผมอีกโอ้โหตายแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
เก๋ สวัสดีครับพี่เปิดเปิดเปิดนมโชว์ดิ อ้าว เปิดกล้าเปิดเสื้อไหมล่ะ
เอ้ยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเฮีย
อ้าวกล้าเปล่ากล้าเปล่า
ถอดแม่งเลยซิกแพคซิกแพค ซิกแพค
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่มี ไม่มีซิกแพคผมอะ พี่มีซิกแพคแหมมีไม่โชว์
นี่ไงเฮีย ผมกินเหรอพี่
อะไรนะ
ผมกินผมกลับมานะ
กินอะไรอ่ะ
เล่าเลย
เอา ก็ก็กินดิ
ไหนๆก็มาแล้วโอ้โห สมอ่ะสมอ่ะ
ไหนๆก็มาแล้วดูดนมโชว์ดีกว่ามา
ปวดหัวมากเลยผมขอดีกว่านี้หน่อย
ฮะ
ผมขอดีกว่านี้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ โอ้โหตายละ
ดูดปากเลยดีกว่ามั้ง
หล่อแล้วมึง
เฮ้ยเหล้าปลอมว่าโมมันสั่งเร็วยังวะ ฮะ เฮ้ยเหล้าปลอปลอม
แดกเหล้าเหี้ยหน้าซีดหมดเลยเพราะมีแดกเหล้าหน้าแดง
หน้ามันซีด เออ
เออ
ยื้อขา
ครับผม
กลับบ้าน เฮ้ยพี่เพื่อนพี่เป็นไรบ้าง
เป็นตุ๊ด
ฮะ
เป็นตุ๊ด
เฮ้ย อะไรมึงเนี่ยโม
ดูดูดูเนี่ย
เออมึง
ได้วะ มาเจสมาคันหนึ่งมา
อะไรนะ
เจสมาคันหนึ่ง
มึงให้กูทำอะไรอ่ะ
ฮะ
มึงให้กูทำอะไร
ไม่ทำพี่อ่ะ
อ้าว มึงทำกูเลย
เลี้ยตูดเลี้ยตูด
เอออ๋อนี่ สีอะไรได้แดงก็ได้ขาวก็ได้นะ ไม่เลือกไม่เลือกเลยนะสีอ่ะ กินนี่เหรอ
ฮะ
กินนี่เหรอ
กินขอพักแป๊บนึงกินไม่